ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตรียมโอนซ้ำเงิน 10,000 รอบสุดท้าย เตือนผู้มีสิทธิที่ยังไม่ได้รับเร่งแก้ไขบัญชี นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่า ภาพรวมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2567 ผ่านผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและผู้มีบัตรคนพิการ ซึ่งในรอบการโอนจ่ายซ้ำครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ยังคงโอนจ่ายไม่สำเร็จ 43,699 ราย แบ่งเป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 39,399 ราย และผู้มีบัตรคนพิการ 4,300 ราย สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจาก ยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ บัญชีธนาคารปิด ไม่มีบัญชีธนาคารหรือเลขบัญชีไม่ถูกต้อง ดังนั้นจึงขอให้บุตรหลานสอบถามและช่วยเหลือผู้มีสิทธิ ให้เร่งดำเนินการแก้ไขบัตรคนพิการหมดอายุหรือสูญหาย ภายในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 แก้ไขบัญชีธนาคารผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ภายในวันที่ 16 ธันวาคม 2567 เพื่อให้ทันรอบการโอนจ่ายซ้ำครั้งที่ 3 ในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย